สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ เราก็จะมารีวิวกระดาษโน้ตแบบพวก Post-it อะไรอย่างงี้ทั้งหมดที่มีนะคะ ก็ตามคำขอกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูในกล่องนี้กับลิ้นชักอันนี้ก่อนละกันนะคะ แบบ มันก็จะประมาณนี้นะคะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เนาะแบบกระดาษโน้ตมันไม่ค่อยอินอุ๊ยมันติดอะ ก็จะมีทั้ง พวกอุ้ยตก มาค่ะ ก็จะมีเป็นพวกเล่มๆแบบนี้กันนะคะ นี่ ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ คือในแพ็คเนี้ยมันจะมีอยู่4ลายเนาะ นี่นะคะ คือตอนนั้นก็ขายอยู่เนาะ ก็อันนี้จะไว้แถมให้ลูกค้าที่ แบบว่าเป็นลูกค้าประจำลูกค้ายอดเยอะนะคะ แต่แบบจะแถมให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า อันนี้มันแบบเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อแถมเนี่ยเราซื้อมาตั้งใจจะใช้เอง แต่ว่าถ้าเกิดเจอลูกค้าน่ารักก็จะแบบ อ่ะแถมไป1กลุ่ม อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเราซื้อที่สมุทรลานาคือ กี่แผ่นอะ50แผ่น22บาทก็ถือว่า ราคาสูงกว่าแบบพวกเล่มๆทั่วไปนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยคือเราได้มาจากเพื่อนตอนปีใหม่อะตอนอยู่โรงเรียนเก่านะคะ ก็อันนี้เราจะไม่ได้แถมใครเนาะเราจะเก็บเองอุ๊ย เราโอ้ยขาดเลยอะ <laughs> เราก็จะแบบเอาเก็บเองนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะแถมแต่เดี๋ยวนี้คือพักก่อนก็จะมีอันนี้นะคะ แล้วก็ มันจะติดกันหน่อยเนาะนี่ ก็คือแบบตัวเล่มคือน่ารักมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ที่โรงเรียนเก่าก็คือตอนปีใหม่มันก็จะแบบเป็นจับฉลากกันนะคะ แล้วก็จับฉลากนี้ก็คือ อ่ะอันนี้คือจับฉลากกันทั่วห้องแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเราแลกกับ buddy ของเรานะคะ ก็ มา best friend เนี่ยใช่ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเล่มอันนี้คือสมัยป.5 ก็คือน้องแบบ2ลายนี้คือหมดแล้วนะคะ ส่วนลายนี้ก็คือ อ่ะเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วก็ หมดแล้วแล้วก็อันนี้นะคะ ก็หมดแล้วเหมือนกันเอาสรุปคือหมดหมดเลยเหลือแต่อันที่เขียนแล้ว อันนี้เล่มนี้นะคะ น่าจะซื้อตอนเปิดเทอมป.6 นี่แหละ ก็ หลายๆลายก็เริ่มหมดไปนะคะ แต่ว่าเหลืออยู่4ลาย อันนี้นะคะก็จะเป็นลายสนูปี้เนี่ย คืออ้าวมันไม่เหลือสักแผ่นเลยเหรออ๋อจะเหลืออันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นลายเก่าคือฉีกแผ่นสุดท้ายไปแล้วมันก็จะแบบเละๆนะคะนี่ ก็อันนี้สมัยป.5 เหมือนกันนะ นานเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นพวกกระดาษโน้ตที่เราแบบทำเองวาดเองนะคะ เราก็จะเก็บไว้ในนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คือลายแบบ เราวาดเองแบบบางอันก็เอามาวางเองซึ่งเป็นแบรนด์ของเรานะคะ แกะยังไงอะ ก็จะมีอยู่เนี้ยค่ะ นี่ ตอนนั้นเรายังไม่ได้วาดเองนะ คือเราเอาแบบพวกกิฟที่อยู่ใน IG อะเรามาวางเอง อ่ะ อันนี้วาดเองนะคะ แบบพยายาม อันนี้ก็วาดเอง อันนี้ก็วาดเอง อันนี้เอากิฟมาวางเนาะ ก็เราจะทำเป็นล็อตๆนะคะ ล็อตนี้เป็นลายนี้เราก็จะเก็บลายนี้ไว้ ล็อตนี้เป็นลายนี้เราก็อะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แต่ว่าล็อตแรกคือเราไม่ได้เก็บเอาไว้ ล็อตต่อไปนะคะ ก็จะเป็น คือตอนนั้นเราทำทีนึงคือพันๆแผ่นแล้วเรายังไม่มีที่ตัดกระดาษอะแล้วทุกคนต้องแบบเข้าใจเราอีกแบบหนึ่งนะว่า เราต้องนั่งตัดคนเดียวพันกว่าแผ่น โดยใช้กรรไกร มันอาจจะแบบ มันก็จะมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะคะ นี่ ก็อันนี้นะคะเป็นไม่ใช่เราวาดเองนะ อันนี้คือเพื่อนเราฝากปริ้นนะคะ แบบไปเอาในแอปพินนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ อ่ะ อันนี้เราวาดเอง อันนี้ก็วาดเอง อันนี้ก็วาดเองเหมือนกันนะ อันนี้วาดเอง สมัยนั้นคือเราไม่ได้วาดในแอปเนาะ มันยากมากๆ ที่จะทำนะคะ อันนี้ก็วาดเอง อันนี้คือแบบ ตอนนั้นคือพยายามวาดผู้หญิงอันนี้มาก <laughs> ประมาณนี้เลยค่ะ อุ้ย ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอันอื่นๆที่เราได้มานะคะ มันก็จะแบบมีในนี้เนาะ นี่ อันนี้คือรุ่นแรกแบบรุ่นแรกเลย รุ่นบุกเบิก <laughs> แผ่นนี้ก็รุ่นบุกเบิกเหมือนกันนะเนี่ย เป็นคือวิธีทำกระดาษโน้ตอันเนี้ยคือเราเป็นคนคิดวิธีเอง ซึ่ง คือมันมีครั้งหนึ่งอะที่แบบอันนี้ก็อีกรุ่นเนาะ ก็คือมีครั้งหนึ่งที่แบบเราโพสต์ในกลุ่มเฟซแบบกลุ่มขายเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีคนหนึ่งอะทักมาประมาณว่าแบบสนใจ แต่สุดท้ายคือทักมาขอวิธีการทำ คือฉันต้องคิดยังไงอะคือแบบ คือเวลาที่แบบ นี่อึ้งเลยนะ <laughs> ก็โอเค เราก็จะแบบไม่พูดถึงอะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลายรุ่นล่าสุดนะคะ ก็คือรุ่นตอนจบป.6 ซึ่งเป็นรุ่นที่ ขายไม่หมดภายในป.6 เราก็ต้องมาขายออนไลน์แทนนะคะ อ่ะ เราก็จะให้ดูไปด้วยนะคะ ก็คือ เนี่ย อันนี้คือมันเป็นรุ่นที่แบบ เราอะ เอาที่แท่นตัดกระดาษไปตัดที่โรงเรียนด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตัดที่บ้านทันได้ เพราะมันมีเยอะจริงๆ อันนี้เราไม่ได้วาดเองนะคะ อันนี้ด้วย แต่อันนี้วาดเองตั้งแต่นี้ แล้วก็คือแบบอันนี้ก็ไม่ได้วาดเอง เอ้ย ไม่ได้พูดสักที อ่ะ ก็คือยังตัดไม่เสร็จ คือแบบอยู่ดีๆเพื่อนก็มารุมซื้อกัน แบบงงๆ แต่ว่าสุดท้ายก็คือล็อตนี้เราน่าจะทำมาเยอะเกินมั้ง แบบ จริงๆทำมาลายแล้วไม่เยอะนะ แต่ว่าเหมือนลายมันเยอะเนาะ ก็ขายไม่หมด ใช่ แต่ก็ทุกการลงทุนมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะคะ ติดจองจากลูกค้าแล้ว แบบว่าได้เงินมา 90 กว่าบาทแล้ว ก็ อาจจะ รอลูกค้าโอนอีกนิดนึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ดูก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้ารุ่นตอนนี้คือมันมีตำหนิเนาะ ก็เราก็อยากจะลดให้ลูกค้าด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็น อุ๊ย ผมติด <laughs> ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นแบบพวกที่ เราได้มาแบบที่มันเป็นแผ่นแยกๆเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ในนี้เลยนะ ก็จะมีอันนี้นะคะ อ่ะเราก็จะแบบ อันนี้ของแบมี่ บางอันก็จะได้ฟรีนะคะ แบบว่าได้แถม บางอันก็จะแบบได้มาจากซองสุ่ม บางอันก็จะ อะไรต่างๆนานานะคะ มันก็จะแบบสุ่มๆกันอยู่ในนี้นะคะ อันนี้แบบน่ารักมาก ได้มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือได้มาตอนที่เราได้กิจกรรมแจกสกุชี่ตอนโหปออะไรแล้วว่ะปอ ซัมเมอร์ป.5 โคตรนานแบบ มหาศาลจะนาน เป็นการแกะพัสดุ EP ที่ 1 โอ้ my god <laughs> อันนี้ได้มาจากเพื่อนนะคะ น่าจะในซองสุ่มถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ได้มาจากเพื่อนนะคะ เดี๋ยวนะนะจ๊ะ สมัยซัมเมอร์ป.5 มากๆ อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น ได้มาจากของแถมน่าจะตอนซื้อนกโมย่าบูมนะ ก็ ของแถมก็จะอยู่ในนี้นะคะ ใครทักมา เพื่อนทักมา <laughs> มีสติกเกอร์ด้วย น่ารักมาก เออ ตอนนั้นที่รีวิวสติกเกอร์ทั้งหมดก็คือแบบไม่ได้เปิดชั้นนี้เลย คิดว่าไม่มีแต่ก็ดันมี เอ้ยหรือว่าเปิดไปแล้วอะ ไม่ได้เปิดหรอกเนาะ โอเค number one ฉันใส่ไม่ได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดตรงนั้นเลยก็คือคลิปยาวไปแล้วต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คือพยายามทำให้คลิปมันไม่ยาวเพราะว่า จะได้ไม่เบื่อกัน อุ้ย เฮ้ย ขาดเป็นรูเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตซึ่งน่ารักมาก ได้มาเป็นของแถมจากการซื้อทาโกยากินะคะ ก็ตั้งแต่ปอะไรอะปซัมเมอร์ป6ใช่ ทุกการเวลาคือผ่านไปไวเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือม.1ก็งานเยอะไปหน่อยเนาะ และโรงเรียนเราก็คือแสนจะกว้างเวลาจะเข้าห้องเรียนหรือแบบเข้าชั้นเรียนอะไรทีไรนะ เหนื่อยทุกที อุ๊ย ใส่ไม่ได้ละ โอเคใส่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในนี้น่าจะได้ของแถมจากเพื่อนนะ กี่แผ่นไม่รู้อะอุ๊ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะแบบ อุ๊ย น่ารัก นี่ก็คือจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวเองมีลายอะไรบ้าง อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแบบหนามาก แล้วก็บางทีแบบได้ชื่อที่อยู่มานะคะ แล้วก็คือจะใส่เอาไว้เพราะกระดาษโน้ตมันน่ารัก <laughs> อันนี้ได้มาจากน้องฟ้าจำได้อยู่น้องฟ้าที่เทรดกับเรานะคะอุ้ยนี่น่ารัก ได้มาจากไหนเนี่ย อะไรตก อันนี้ก็เห็นมันน่ารักก็เลยใส่มาเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือตอนนี้ปวดหลังมาก อ้าว อันนี้ อ๋อ น่าจะได้มาจากเพื่อน เพื่อนเราน่าจะมาแถมกลับ เฮ้ย ได้ส่วนลดปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่อุ้ยมีอันนี้ด้วย อ๋อจำได้ละอันนี้ตอนเทรดของกับเพื่อนแล้วก็ฝากซื้อ แล้วก็นี่นะคะก็เพื่อนเราก็คนที่เทรดกับเรานะ ที่เราไปบ้านใส่ไม่ได้แล้วก็อันนี้ได้มาจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นพวกของแถมต่างๆนะคะก็ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีด้านบนอีก ยาวไปจ้าก็คือตอนนี้อยากรีบรีวิวให้เสร็จมาก เพราะว่าอยู่บนบ้านแล้วมันร้อนจนแบบต้องหอบ <laughs> ก็โอเคค่ะ คือเราลืมบอกว่าตอนนั้นที่เรารีวิวสติกเกอร์ทั้งหมดอะก็คือเราลืมรีวิวนี้ค่ะ โอเคแค่นี้แหละก็จะมีประมาณนี้นะคะแบบอันนี้ก็จะเป็นของแถมรุ่นแรกเลย มีใครจำได้ไหม รุ่นแรกจริงๆอะแบบแรกๆ แต่ว่าไม่ได้แรกขนาดนั้นนะคะ ก็มันใกล้หมดแล้วเราก็จะเก็บเอาไว้ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ อันนี้จะแถมให้แค่ลูกค้า VIP บางคนเนาะ แล้วก็อันนี้เห็นมันน่ารักก็เลยเก็บเอาไว้ แล้วก็นี่อันบางอันแผ่นๆนี้ค่ะ ก็คือที่แยกออกมาเพราะว่ามันใส่ในลิ้นชักไม่ได้ แล้วก็จะแยกออกมาเนาะ แล้วก็มีแบรมี่นะคะ แบรมี่คือจะเก็บแบรมี่ไว้เพราะว่าแบบน้องน่ารัก แล้วก็มีอันนี้นะคะ รุ่นดึกดำบรรพ์เหมือนกันบางอัน <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะคือเป็นตอนที่เราเทสปากกานะคะ ก็คือในคลิปที่เรารีวิวของอะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ยตก อันนี้ก็คือได้มาจากซองสุ่มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของแถม บางอันก็คือได้มาสมัยป.5 แล้วนะคะ แบบนานมากๆ ส่วนใหญ่ก็คือเราจะแบบไม่ได้มาจำเนาะว่าเรามีแผ่นไหนบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้คลั่งเครื่องเขียนเหมือนช่วงนั้นเนาะ ก็คือแบบช่วงนี้ก็คือเริ่มเบื่อเครื่องเขียนแล้ว เนี่ยบางอันที่เราหยิบไปเนี้ยก็คือมันมีหลายแผ่นมากๆเลยนะ แต่ว่าเราก็จะแบบไม่ได้คลี่ให้ดูนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> นี่อันนี้ก็จะได้มาจากเพื่อนคนที่เทรดของบ่อยๆนะคะ ก็จะแบบได้มาเป็นของแถม เพื่อนนี่ไง พูดถึงเพื่อนคนนี้ปุ๊บคือทักมาทันที คือถ้าเกิดเสียงมันเข้าคลิปอะคือต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มันแบบเสียงมันเข้าเนาะ นี่อันนี้ได้มาจากแม่เป็ด คือลายแบบน่ารักมาก ก็จะมีเป็นลายประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เนี่ยได้มาจากซื้ออะไรสักอย่างอะคือจำไม่ได้ เพราะว่าการแกะพัสดุของเราคือไป EP 100กว่าแล้ว <laughs> เฮ้ย มีสติกเกอร์ด้วย อ๋อ ครบ 5 ใบลด 15 บาท ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ น่ารักมาก นี่ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้เหมือนจะมีกี่แผ่นอะหลายแผ่นอยู่ แล้วก็อันนี้นะคะได้มาจากน้องฟ้าแหละ ถ้าจำไม่ผิดใช่แหละ แล้วก็จะมีที่อยู่ด้วยนะคะ คือที่ไม่ใส่ในลิ้นชักเพราะว่ามันเต็มเนาะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะได้มาจากใครอะน่าจะได้มาจากเพื่อนเรามั้ง แล้วก็จะมีจากอันนี้นะคะ ตรงนี้ นี่ ก็คือวันนี้เพิ่งได้อันนี้มา รอดูคลิปแกะพัสดุได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นลายเนี้ยอยู่กี่แผ่นไม่รู้นะ แต่เราก็จะเก็บไปประมาณนี้แหละ ก็อันนี้นะคะจะเป็นโพสต์อิทนะคะ แบบว่าเราไม่ได้ อันนี้คือเราเอามาแบบเวลามีการบ้านเราก็จะแบบเอามาจดนะคะ น้องก็จะแบบอยู่ผิดฝั่งเพื่อน <laughs> แล้วน้องก็จะมีบางส่วนที่อยู่ในกล่องนี้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เราจะไม่ได้หยิบออกมาให้ดูนะ เพราะว่าขี้เกียจหยิบแล้วเนาะ ก็จะแบบให้ดูไปเลยนะคะ อาจจะมีหยิบให้ดูบ้างนิดนึง ส่วนใหญ่ก็คือจะได้มาจากเพื่อนที่เทรดของด้วยกันบ่อยๆ แบบส่งของด้วยกันบ่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ส่งให้กันละ เพราะว่าอยู่บ้านใกล้กันก็จะแบบนัดรับเอา นี่นะคะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มีไหมอะมีกระดาษโน้ตไหม เนี่ยมีอันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามันคือแผ่นอะไร อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่กระดาษโน้ตนี่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว อะไรนะ กระดาษโน้ตทั้งหมดที่มีนะคะ ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะ ในบางส่วนที่มันอยู่ในเซตแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจหยิบออกมาเนาะ แบบถ้าเกิดหยิบออกมานี่คือเป็นการเก็บชุดใหญ่แน่นอน เพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กับ subscribe ด้วยนะคะ